ครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับได้มีการเตรียมแผนปฏิบัติการฝนหลวงเชิงรุกนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2566 นี้ครับ ด้านของนายวีรวัฒน์อังสุภานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับก็กล่าวว่าตั้งแต่เกิดปัญหาหมอกควันเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดตั้งหน่วยบริการปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็ว 2 หน่วยเพื่อเร่งแก้ปัญหาคือหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วประจำการที่จังหวัดเชียงใหม่ 1 จุดตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับและหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่เร็วประจำการที่จังหวัดระยองตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งนอกจากจะดับหมอกควันแล้วยังดับไฟป่าด้วยทำให้เกิดฝนตกและค่า PM 2.5 ลดลงแต่คาดการณ์นะครับว่าในปี 2566 นี้ปรากฏการณ์ลานีญาจะส่งผลให้เกิดภัยแล้วภัยพิบัตินะครับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ
ดังนั้นค่ะจำเป็นต้องปฏิบัติการฝนหลวงเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา โดยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้ จะตั้งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงกระจายครอบคลุมครบทั่วทุกพื้นที่ยกเว้นภาคใต้ค่ะ ที่จะมีการตั้งหน่วยปฏิบัติการเติมน้ำในเขื่อนช่วงเดือนพฤษภาคม เพื่อช่วยพื้นที่การเกษตรสำหรับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง ซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรจะร่วมเป็นเครือข่ายอาสาฝนหลวง เพื่อแจ้งสถานการณ์ภัยแล้งกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ในการทำฝนหลวงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนอยู่แล้วด้วยค่ะ